ภูเขาอาถรรพ์ สิ่งเร้นลับมากมายที่เกิดขึ้นด้วยอาถรรพ์ต่างๆ ที่เป็นเรื่องยากแก่การพิสูจน์ หากจะเป็นเรื่องของความมหัศจรรย์ ปาฏิหาริย์ และอาถรรพ์ตามป่าเขา ทุ่งแม่น้ำศาลเจ้า ผู้ที่ประสบการณ์ผ่านมาจึงมั่นใจว่า ความอาถรรพ์เร้นลับต่างๆมีจริงอยู่ในโลกใบนี้ เรื่องต่างๆเหล่านี้ พวกนักวิทยาศาสตร์ มักจะสรุปเอาง่ายๆว่าโง่ งมงาย เหลวไหล เพราะว่าพวกเขาหาบทสรุปเมื่อรู้ว่าตนเองพิสูจน์แล้ว บางเรื่องไม่รู้ความจริงกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น พูดง่ายๆ ตามประสาชาวบ้านผู้งมงายว่า พวกวิทยาศาสตร์เรียนศึกษามาสูงๆ เขาก็ได้พบกับความประหลาดมหัศจรรย์ ความศักดิ์สิทธิ์ ความอาถรรพ์ พอหาที่มาที่ไปไม่ได้ กลัวหน้าแตกว่างั้นเถอะ ก็หาว่างมงายนั่นเอง เหมือนกับประเทศมหาอำนาจที่ตบตาชาวโลกเหนือใต้ ว่าเป็นพื้นดินของดวงจันทร์ ผมมีเรื่องอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง แม้ว่าโลกยุคโลกาภิวัตน์เจริญก้าวหน้าด้วยเทคโนโลยี อันทันสมัย นำความสะดวกสบายมาสู่สังคมสิ่งแวดล้อมของโลกเรา ในบางสิ่งที่ไม่คาดคิด ซึ่งตัวผมเองนั้นเมื่อก่อนเองก็ไม่เชื่อ และก็ไม่ได้ลบหลู่กับสิ่งเร้นลับอาถรรพ์ เพียงแต่ฟังหูไว้หูเท่านั้น แล้วความจริงจากประสบการณ์ในทำนองนี้ เมื่อปีที่ผ่านมานี้เอง มันได้เกิดขึ้นกับผม ทำให้รู้ว่าอาถรรพ์ในป่า ภูตผีปีศาจวิญญาณมีอยู่จริง ผมจึงเอามาเล่าสู่ท่านผู้ฟัง ได้โปรดพิจารณาด้วยนะครับ เมื่อฤดูแล้ง ปลายเดือนเมษา เหตุการณ์ประหลาดๆได้เกิดขึ้นกับตัวผม ซึ่งมีเพื่อนรักเป็นผู้รับเคราะห์ไป ส่วนผมก็ต้องชดใช้กรรม เพราะอาถรรพ์จากภูเขาแห่งนี้เอง ทุกตอนเย็นผมกับเพื่อนมักจะล่าสัตว์ตามภูเขาใกล้หมู่บ้าน เป็นหน้าที่และกิจกรรมต้องทำ ถึงแม้ว่าจะเป็นการสร้างบาปและทำลายทรัพย์สิ่งแวดล้อมก็จริง แต่ถ้าไม่ทำก็อดตาย มันไม่ใช่แต่สกลนคร แดนดินถิ่นกำเนิดของพวกผมทีเดียวหรอก ยังมีหลายๆท้องที่จำเป็นต้องสร้างบาปกับสัตว์ต่างๆบนพื้นที่อนุรักษ์ คนชนบทหาเช้ากินค่ำ ต้องแหกกฎลักลอบเข้าป่าล่าสัตว์ทุกวัน ในการดำรงชีวิตกับความยากจนในถิ่นกันดาร หากเกียจคร้านก็อด กินข้าวกับฟางแทนเท่านั้น ถ้าเป็นฤดูฝนก็ค่อยยังชั่ว จับกบเขียดตามทุ่งนา หาปลาตามหนองแทนได้ วันนั้นเองก็เช่นเดียวกัน ผมกับเพื่อนอีกสองคน ก็ชวนกันออกล่าสัตว์ตามปกติ ในยามค่ำคืน พวกผมเดินทางขึ้นภูเขาลูกโน้นลูกนี้ จนได้ที่อันเป็นพื้นที่เหมาะสำหรับสร้างกับดักซุ่มยิงสัตว์ที่ผ่านมา จะทำอย่างนี้ทุกๆครั้ง วันไหนโชคดีก็ได้หมูป่า เก้งกระต่ายกระแตไก่ป่า แต่วันไหนโชคไม่เข้าข้าง ก็สะพายปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ กลับมากินปลาร้าไหเดิมที่บ้านตามเคย คืนนั้นผมกับเพื่อนแยกย้ายกันอยู่คนละจุดคนละจุด ซึ่งไม่ห่างกันเท่าไหร่นัก แต่ละคนในตอนใกล้ๆสว่าง ไก่ป่ามากมาย พวกมันโดนสอยร่วงหลายตัว ยิงกันมันมือไปเลย บางตัวก็รอดไปได้ ด้วยสัญชาตญาณความเร็ว ความตกใจ เพราะมันเองก็คอยป้องกันตัวตลอดเวลา คืนนั้นผมได้ สามสี่ ตัวแล้ว และเพื่อนๆเห็นว่าสว่างแล้ว ก็พากันเดินมารวมตัวตรงที่ผมซุ่มอยู่ เพื่อนๆก็ไม่แพ้กัน พบพบกันในการล่าของคืนนั้น แล้วก็ชวนกันกลับบ้าน แต่ผมกำลังมัน เพราะตลอดทั้งคืน เพิ่งได้ลั่นไกสังหารสัตว์ในตอนเช้าๆนี้เอง เป็นจังหวะเดียวกันกับไอ้โต้ง ซึ่งมันเองก็เหมือนกันกับผม ในความคิด จึงชวนกันอยู่ต่ออีก โดยตั้งเวลาเอาไว้สองโมงค่อยกลับบ้าน พอตกลงกันได้ ผมและเพื่อนก็พากันซุ่มต่อไป โดยมีไอ้โต้งเดินไปคนเดียว ส่วนผมกับเพื่อนอยู่ด้วยกันจุดเดิม แต่เพื่อนคนนี้มันนอนรอดูผมอยู่ ต่อมาเมื่อเวลาผ่านไป ใกล้ถึงสัญญา เพื่อนที่นอนดูผมอยู่ ก็เก็บเครื่องไม้เครื่องมือเตรียมตัวกลับ สำหรับผมก็รอไอ้โต้งกลับมาก่อนถึงจะเก็บ และออกเดินทางกันกลับบ้าน บังเอิญขณะที่สายตา จ้องมองลงไปตามเครือเถาวัลย์บริเวณรอบๆ ผมก็มองเห็นไก่ป่าตัวหนึ่ง เกาะเครือไม้กระโดดไปมาอยู่ จึงบอกเพื่อนที่อยู่ข้างหลังว่า หยุดก่อน เงียบๆเข้าไว้ มึงมาดูสิว่าไก่ตัวนี้ กูจะสอยเอาเป็นรางวัลตัวสุดท้าย พอเพื่อนหยุดและคลานมาดูตามผม มันก็บอกว่า อย่าให้พลาดก็แล้วกัน แถมยังเป็นคนเชียร์ลุ้นระทึกว่า ฝีมือผมมันจะแม่นขนาดไหน เอาเลยเพื่อน ไก่ป่าตรงนี้มันชุม พลาดตัวนี้แล้ว พวกมันตกใจหนีไปหมดแน่ ผมรอจังหวะกะให้มันหยุดนิ่งก่อน แล้วก็รอไม่กี่วิ ที่ไก่ป่าตัวนั้น ก็หยุดเป็นเป้านิ่งให้ผม ผมจะรอช้าอยู่ทำไม สายตาเล็งปลายยกกระบอกปืนตรงเป้า แล้วเหนี่ยวไกทันที ผมและเพื่อนที่ดักซุ่มอยู่ด้วยกันต้องเอะใจ เมื่อได้ยินเสียงคนร้อง จึงพากันตรงไปยังเป้าหมาย ให้ตายเถอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันสายเกินจะแก้เสร็จแล้ว กระสุนไม่พลาดเป้า แต่เป้าที่นอนฟุบก็คือไอ้โต้งที่มาด้วยกัน ลมหายใจสุดท้ายแน่นิ่งเป็นสังขารที่ไร้วิญญาณ ไม่มีใครจะเชื่อพวกเราเลยว่า ก่อนยิงออกไป เห็นไอ้โต้งเป็นไก่ป่าจริงๆ ผมให้การกับเจ้าหน้าที่ เขาก็ไม่ปักใจเชื่อพวกผม จึงจำเป็นตามกฎแห่งกรรม ผมยอมรับเอาคนเดียว แต่ความจริงมันคืออาถรรพ์ป่า ด้วยสายตาที่ไม่ฝาดพร่ามัว แม้ผมและเพื่อนยืนยัน ไม่ใช่เบี่ยงเบนความผิดอะไร ในทุกวันเวลาเข้าป่า ผมไม่ฆ่าสัตว์ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ เรื่องนี้ไม่ได้มีเพียงผม ที่ประสบมาจากภูเขาแห่งนี้ คนในหมู่บ้านหลายคน เคยพบความประหลาดมหัศจรรย์มากมาย มันคืออาถรรพ์ที่ยากแก่การพิสูจน์